เผยเรนเดอร์ทางการ realme 10 ก่อนเปิดตัว ยืนยันกล้อง 50 ล้านพิกเซล ใช้ชิป Helio G99 และจอ AMOLED 90Hz เรียกได้ว่ามีข้อมูลเผยมาเป็นระยะระยะเลยนะครับสำหรับ realme 10 Series ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นต่อยอดจากทาง realme ล่าสุดก็ได้ปล่อยภาพเรนเดอร์ทางการ พร้อมภาพโปรโมทบางส่วนของสมาร์ทโฟนรุ่น realme 10 เผยออกมาแล้วครับ โดย realme 10 มีดีไซน์จอไร้ขอบแบบเจาะรูกล้องหน้า มีตัวเครื่องทรงเหลี่ยม ฝาหลังเงางามและเฉดสีโทนใหม่ ที่พรีเมียมกว่าเดิม มาพร้อมกล้องหลังคู่ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ล่าสุดได้มีการยืนยันแล้วครับว่า realme 10 จะใช้ชิปเซ็ต 4G ตัวแรงจากซีรีส์ gaming อย่าง MediaTek Helio G99 ให้แรมมาที่8 GB รองรับเทคโนโลยี Dynamic RAM Extension สำหรับเพิ่มแรมอีกหน่วยได้สูงสุด8 GB มีหน้าจอ 90 Hz Super AMOLED ส่วนสเปคที่ยังไม่ยืนยันของ realme 10 มีตามนี้ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ และกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูตอนเปิดตัวกันอีกทีนะครับ ว่าสเปคที่เผยมานี้จะตรงกันหรือไม่นะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ